หลังจากหนีคดีลี้ภัยไปอยู่ต่างประเทศล่าสุดมีข่าวว่าไฮโซดารุณี กฤตบุญญาลัยนักธุรกิจดาราและนักเคลื่อนไหวทางการเมืองแกนนำคนเสื้อแดงก็ได้เสียชีวิตแล้วที่สหรัฐอเมริกา ล่าสุดนายปวิน ชัชวาลพงษ์พันธ์ผู้ต้องหาคดี 112 ที่หลบหนีต่างประเทศโพสต์ภาพและข้อความผ่านเฟซบุ๊กระบุว่ากราบลาพี่ดา ดารุณี กฤตบุญญาลัยเราเจอกันครั้งสุดท้ายที่แคลิฟอร์เนียเมื่อหลายปีก่อนรู้สึกตกใจกับการจากไปของพี่ดาขอให้พี่ดาไปสู่สุคติ สัมพรายภพนะคะขณะที่อั๋นภูวนาถก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความแสดงความเสียใจเช่นเดียวกันว่ากราบลาส่งอาดา ดารุณี กฤตบุญญาลัยณตรงนี้จากใจนะครับ ยังจำได้เสมอในวันที่อั๋นยังไม่มีใครรู้จักเลยแล้วต้องขึ้นเวทีร้องเพลงวันแรกผู้หญิงคนนี้เดินถือดอกไม้ช่อใหญ่ๆมากๆมาให้อั๋นถึงหน้าเวที โดยที่เรายังไม่รู้จักกันอย่างเป็นทางการใดๆแล้วบอกว่าชื่นชมทุกอย่างโดยเฉพาะความคิดของลูกตั้งแต่ในวันที่ยังไม่มีใครสนใจสิ่งที่อั๋นคิดเลยด้วยซ้ำน้ำใจและกำลังใจล้นเหลือจากอาดามีมาให้อั๋นเสมอแม้ในวันที่ตัวคุณอาเองอาจจะต้องการกำลังใจมากกว่าอั๋นด้วยซ้ำ จากวันวานที่ความคิดที่แตกต่างเคยมีเรื่องที่คนบางกลุ่มยังไม่พร้อมยอมรับอาดาคือผู้มาก่อนการคือผู้กล้าที่สอนอะไรหลายๆอย่างให้กับคนรอบข้างมากมายจะเก็บรอยยิ้มเสียงหัวเราะและความคิดบวกของอาดาไว้ในความทรงจำครับกอดพี่ฝนน้ำนิ่งและน้ำพุนะครับด้านเอิร์กพรหมพรก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความแสดงความอาลัยผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวโดยระบุข้อความว่ากราบลาคุณแม่ดานะคะเอิร์กคงมีโอกาสได้ส่งคุณแม่แต่เพียงเท่านี้ไม่ว่าคุณแม่ดาจะอยู่ที่แห่งไหนเอิร์กเชื่อว่าที่แห่งนั้นจะเป็นที่ที่คุณแม่มีความสุขเพราะคุณแม่เป็นผู้หญิงที่มีแต่ความสุขเสมอขอบคุณที่ทำให้เอิร์กได้เรียนรู้การแต่มีพลังบวกมีความเป็นไปได้และมีมุมมองดีๆในทุกๆสถานการณ์ค่ะจำได้ประโยคนึงที่คุณแม่มักจะพูดเสมอปัญหามีไว้แก้ไม่ได้มีไว้กุ้มนะคะพูดจบก็จะส่งมาพร้อมรอยยิ้มกว้างๆให้เป็นกำลังใจ RIP นะคะตอนนี้คุณแม่คงไปร้องเพลงลันลาอย่างมีความสุขให้พระเจ้าฟังแล้วกอดฝนแน่นๆนะคะเข้มแข็งนะฝนลูกแม่หยุดแล้วสำหรับไฮโซดารุณีโด่งดังมาจากเรียลิตี้ไฮโซบ้านนอกมีผลงานในวงการบันเทิงด้านการแสดงพิธีกรและยังเป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมืองรู้จักในนามของเจดาตัดสินใจเข้าร่วมเคลื่อนไหวทางการเมืองกับคนเสื้อแดงมาตั้งแต่ปี 2552 กระทั่งถูกศาลออกหมายจับฐานฝ่าฝืนประกาศตามพรก.การบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพร้อมพวก 17 คนเมื่อวันที่ 8 เมษายน 2553 ต่อมาถูกศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินหรือสอช.ห้ามทำธุรกรรมทางด้านการเงินพร้อมบุคคลและนิติกรรมบุคคลอื่นรวม 106 รายคำสั่งที่ 49/2553 เมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม 2553 ต่อมาได้ลี้ภัยครั้งแรกไปอยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้าน 1 ปีกับอีก 5 เดือนกลับสู่ประเทศไทยเมื่อเดือนตุลาคมปี 2554 ในปี 2556 ถูกศาลแพ่งดำเนินคดีข้อกล่าวหาหมิ่นศาล ภายหลังเหตุการณ์รัฐประหาร 22 พฤษภาคม 2557 ทางคณะรักษาความสงบแห่งชาติออกคำสั่งเรียกให้ดารุณีไปรายงานตัวแต่ไม่ไปตามคำสั่งดังกล่าวจึงถูกศาลทหารออกหมายจับซึ่งต่อมาดารุณีได้ลี้ภัยไปอยู่ต่างประเทศและรับหน้าที่เป็นเลขาธิการสมัชชาประชาชนเพื่อประชาธิปไตยกลุ่มเคลื่อนไหวทางการเมืองไทยอยู่ที่สหรัฐอเมริกาเมื่อปี 2562 ไฮโซดารุณีซึ่งปัจจุบันได้เปิดเผยผ่านเฟซบุ๊กดารุณีกฤษยาบุญไลว่าเกิดอาการปวดท้องอย่างรุนแรงเข้าผ่าตัดใหญ่ลำไส้อุดตันก่อนจะเสียชีวิตลงเมื่อวันที่ 24 ธันวาคม 2566